เชื่อมั่นในการพูดของ speaker ว่าท่านพาคนใหม่มาเนี่ยมันจะไม่ผางอะค่ะมันจะไม่ทำให้คนใหม่ๆอะ หลุดออกไปนะคะ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าคนใหม่ๆนะคะไม่มีเงินนะคะเดี๋ยวจะมีแจกสคริปต์ การพูดให้ นะคะว่าจะเชียร์อย่างไร โอเคไหมคะถ้าคนใหม่ๆเข้ามาปุ๊บนะคะติ๊กบอกเลยให้ท่านเลือกลำดับความสำคัญอย่างนี้ บางคนเนี่ยเวลาเรานำเสนอธุรกิจเขาฟังแล้วเขาจะรู้สึกดีมาก แต่เขามีสตางค์น้อยอะค่ะศักยภาพต่ำเขาอาจจะลังเลที่จะสมัคร600หรือลังเลที่จะซื้อสินค้ากลับไปใช้นะคะให้เราบอกเขาว่ายังไง พี่อาจจะรู้สึกลังเลอยู่ แต่พี่เก็บตังค์600ไว้เลยการสมัครลงทะเบียนมันไม่ได้มีผลว่าพี่จะสำเร็จหรือไม่ นะคะแต่ถ้าพี่อยากรู้ว่าธุรกิจเนี้ยดีจริงๆหรือเปล่า พี่เอาตังค์มา200อ่ะ แล้วซื้อบัตรนะคะ แล้วไปฟังในงานนี้ถ้าธุรกิจนี้ดีจริงให้พี่ลงมือทำเลย แต่ถ้าไม่ดีจริง จากตังค์600พี่ซื้อบัตร200พี่เก็บตังค์400ไปซื้อนมให้ลูกได้ไหม ได้ เขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าเราหวังดีไหมคะ หวังดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนคนหนึ่งลงทะเบียน600 บาทก็อาจจะเป็นคนที่ลงทะเบียนอยู่ในองค์กรเราแต่หายไปเลยแล้วไม่กลับมาอย่างนี้เอาไหมคะ ไม่เอาให้เขาซื้อบัตร200 บาทแล้วเข้าไปฟังฟังปุ๊บถ้าดีทำเลยพี่ถ้าไม่ดี วันนี้เราเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม โอเคไหมคะท่านเชียร์คนใหม่ๆแบบนี้นะคะแล้วก็มันจะมีวิธีการเชียร์ค่ะก็คือว่า สคริปต์เนี่ย จะมีสคริปต์พูดเลยสำหรับคนที่นะคะ ผู้มุ่งหวังที่ตัดสินใจอยากทำธุรกิจนี้แล้วและท่านจะเชียร์ต่อเนื่องให้เขาไปร่วมงานต่อนะคะหรือเป็นคนใหม่ๆที่ลังเลนะคะหรือเป็น downline ที่ท่านไปเชียร์เขาต่อ และตั้งเป้านะคะที่จะให้เขาหนีบคนใหม่เข้านะคะแล้วก็ กับ สคริปต์นะคะในการที่ท่านเนี่ย จะชวนคนที่ไม่รู้จักโปรเจกต์นี้เลยอ่ะ แล้วท่านจะใช้โอกาสงานเนี้ยในการ recruit คนใหม่ๆ เป็นสคริปต์พูดทางโทรศัพท์ก็มี นะคะเพราะฉะนั้นนำเครื่องมือตรงนี้ไปใช้ได้เลยนะคะนี้ถามกลับไปค่ะตั้งเป้าที่จะ รับรายได้สักเดือนหนึ่งเท่าไหร่ดีคะ เดือนละ1 ล้านนะคะใครอยากได้เดือนละ100,000กับ100,000ขำๆขำๆ100,000นะคะขอเสียงปรบมือให้กับคนอยากได้รายได้เดือนละ100,000เดือนละ1 ล้านค่ะเดือนละ1 ล้าน ว้าวนะคะเอาหมดเลยนะคะเอาหมดเลยนะคะอ่ะใครตั้งเป้าที่จะหนีบคนใหม่ๆเข้างานในครั้งหน้านี้คนละ5 คนบ้าง5 คน นะคะ5 คนเลยนะคะท่านพกบัตรติดตัวไว้ตลอดเวลา จากวันนี้จนถึงวันที่7เดือนหน้าเหลือเวลากี่วันคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่12นะคะเหลืออีก18วัน18 25วัน5วันท่านชวน1คน ได้ไหมคะ5วัน1คนน่ะ ติ๊กเชื่อมั่นว่าสบายมากๆสิวๆสำหรับคนบางคนแต่ใครตั้งเป้าที่จะ อยากหนีบคนไปมากกว่า5คนบ้าง เท่าไหร่ดีคะ20หนีบเข้าไปเลยนะคะใครเกิน100บ้างใครเกิน100วิธีการหนึ่งที่ติ๊กแนะนำนะวิธีการสังเกตค่ะ งานนี้ติ๊กเชื่อมั่นว่าคนละเล็กคนละน้อยตั้งเป้าคนละ5ครั้งนี้เป็นพันแน่นอน แต่จะบอกอย่างหนึ่งว่า ให้ท่านดูทั้งงานนะคะถ้างานนั้นมี1,000คน แล้วท่านหนีบดาวใหม่เข้าไป ท่านพาคนเข้าไป10คนทั้งทีม ท่านเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งงาน 1% งานใหญ่มากโตมากบูมมากมีดาวเรากี่คน ถูกไหมคะ ถ้างานทั้งงานมี1,000คนมีดาวเรา100คน 10% ของงาน งานโตมากแต่ไปคนเดียวดีไหมคะ ก็ดีเหมือนกันใช่ไหมไม่มีอะไรไม่ดีแต่ตั้งเป้าที่จะหนีบคนไปดีกว่าไหมคะดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรานะจากนี้ไปสัญญากับติ๊กเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ สัญญาที่จะเป็นเจ้าภาพงานร่วมกัน นะคะเจ้าภาพงานร่วมกันหมายความว่าไงถ้าไปอยู่ร่วมกันเยอะๆเป็นธรรมดามาที่จะรู้สึกมีบางคนไม่น่ารักหรือน่ารักน้อยบ้างมีไหมคะมี แล้วถ้ามาคนใหม่ๆเข้าไปคนใหม่ๆบอกคนนั้นมันเหยียบเท้าพี่ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาพูดลบเมื่อไหร่จูนให้บวกได้ไหมคะ พี่คนมันแน่นมากดูสิวันหลังเหยียบยิ่งกว่าเท้าอีก โอเคไหมคือไม่มีอะไรไม่ดีให้ท่านจูนเลยนึกออกไหมคะอุ้ยงานนี่โอ้โหแอร์ร้อนมากเลยโหยพี่วันหลังหนูว่ายืนร้อนแน่นอนวันนี้โชคดีที่เราได้นั่งร้อน นั่งร้อนแล้วได้เดือนละล้านโอเคไหมพี่ จูนได้ไหมคะ อย่าสำทับการพูดลบแล้วถ้าวิทยากรถามคำถามช่วยกันตอบได้ไหมคะ ได้ถ้าวิทยากรบอกตบมือหน่อย ดีไหมคะ งานสนุกมาก อย่ามายุ่งกับฉัน เนี่ยนะคะถ้าวิทยากรพูดดีกรีดการได้ไหมคะกรีดการแต่อยู่บนพื้นฐานของความพอดี โอเคไหมคือให้มันแบบพอดิบพอดีอ่ะนึกออกไหมคะพอดิบพอดีนะเพราะเดี๋ยวคนใหม่เขาจะรู้สึกแปลกแยกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ 3 ทุ่มแต่นะคะเราจะมีสคริปต์อย่างนี้ซึ่งซีล็อกมาแค่30ชุดนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวแบ่งปันกันนะคะเดี๋ยวไปซีล็อกเพิ่มเติมกันอีกทีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครตั้งเป้าที่จะพา downline ไปสัก100คนบ้างคะ100 100นะคะท่านดูเนี่ยท่านดูเศรษฐีเงินล้านนี่นะคะ ท่านดูเศรษฐีเงินล้านนะคะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งค่ะครั้งนี้ใครตั้งเป้าจะพาคนไป5คนบ้างอย่างน้อย นะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนะคะผู้ร่วมงาน GREAT ทุกคนนะคะแล้ว พบกันอีกทีที่รายได้เดือนละ100,000 บาทเป็นอย่างต่ำโอเคไหมคะขอบคุณค่ะ โทษนะคะโทษนะคะ เดี๋ยวรับบัตรด้านหน้าเลยท่านละ5ใบยังไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะรับบัตรไปแล้วเตรียมไปปล่อยนะคะถ้าท่านจะเชียร์คนให้ท่านถือบัตรตลอดเวลา โอเคไหมคะเวลาเชียร์คนเพราะว่าถ้าเขาไม่มีของเขาก็ไม่ซื้อนะคะบอกไปร่วมเลยวันที่7นะคะถือบัตรตลอดเวลารับบัตรได้เลยนะคะคนละ5ใบ
ปิดไมค์ ฮัลโหล ซีล็อกมาน้อยนะครับถ้าเกิดรอครบเนี่ยผมว่าคงใช้เวลานะเดี๋ยวผมแจกให้บางส่วนแล้วไปกระจายได้ไหมครับ
กระจายได้ครับ
ได้เนาะแล้วก็อย่างนี้คนเยอะไม่รู้จะแจกยังไงนั่งก่อนได้ไหมครับ ผมจะใช้แถวนะครับเป็นตัวบอกผู้โชคดีนะครับตัวนี้3แถวนี้3แถวผมจะแจกให้แถวกลาง
ส่งเป็นเมลได้ไหมครับ
นะครับแจกให้แถวกลาง